เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
ลูกเป็นชาวฮ่องกงโดยกำเนิด เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ ลูกได้ราวๆเจ็ดแปดเดือน คุณแม่ก็ได้เจ็บป่วยกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ คุณหมอบอกแม่ว่าเด็กอาจจะไม่รอด แต่แม่ได้ขอร้องหมอให้ช่วยชีวิตเด็กในท้องไว้ด้วย ลูกจึงมีชีวิตอยู่ในครรภ์แม่จนครบกำหนดคลอด เมื่อแม่คลอดลูกออกมาปรากฏว่า ลูกไม่มีกระดูกโหนกแก้มทั้งสองข้าง ตาบอดข้างหนึ่ง มีน้ำตาและน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างตลอดเวลา ปากแหว่งเพดานโหว่มีหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวมาก หมอบอกว่าลูกมีโอกาสรอดเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแพทย์และนักศึกษาแพทย์ ตามมาดูลูกเพื่อเป็นกรณีศึกษา แม้ตอนนี้ลูกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วแพทย์ก็ยังมาศึกษาเคสของลูกอยู่ค่ะ เมื่อลูกอายุราวสามขวบไม่มีโรงเรียนไหนรับลูกเข้าเรียนเลย แม่ต้องส่งลูกเข้าโรงเรียนสำหรับเด็กพิการหรือมีปัญหาทางสมอง แต่แม้ใบหน้าของลูกจะพิการน่าเกลียดแต่ลูกกลับมี ไอ คิว สูงค่ะ หลังจากจบชั้นอนุบาลพ่อกับแม่ก็ส่งลูกเข้าเรียนที่โรงเรียนชั้นประถมของรัฐ ขณะนั้นลูกมีนิสัยชอบโกหกเป็นประจำ คุณพ่อแม่มักตีเพื่อลงโทษลูกบ่อยๆเช่น ครั้งหนึ่ง คุณพ่อได้ใช้เก้าอี้ฟาดลูกจนหัวแตกฟันหัก หรือใช้ช้อนไปอังไฟให้ร้อนๆแล้วใช้ช้อนนั้น มาทาบที่ปากของลูกที่ชอบโกหก บางครั้งก็ใช้ปลายธูปที่จุดไฟแล้วร้อนๆมาจี้ที่ขาของลูกบ้าง บางทีแม่ก็มัดมือลูกทั้งสองข้าง โหดจังเลย ผูกติดกับเพดานให้ตัวลูกโหนลงมาแล้ว ตีลูก ใครเคยเจออย่างนี้มั้ง ลูกเรียนอยู่ราวชั้นป ห้า ก็ได้ไปรักษาตัวกับแพทย์ชาวออสเตรเลียเพื่อทำการศัลยกรรมตกแต่ง ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจว่าทั้งๆที่ใบหน้าของลูกพิการและอัปลักษณ์แต่ผิวพรรณของลูกกลับสวยงามค่ะ เมื่อเรียนจบชั้นประถมแล้วพ่อแม่ของลูกส่งลูกเข้าเรียนในโรงเรียนพุทธศาสนา ซึ่งลูกไม่ชอบเลย แต่ก็ต้องทนเรียนจนจบชั้นมัธยมต้น พอเริ่มมัธยมปลาย ลูกจึงตัดสินใจเรียนในโรงเรียนคริสตศาสนาทันที สาเหตุเพราะตอนที่ลูกเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาลูกได้ไปเจอครูสอนศาสนาคริสต์คนหนึ่ง และเขาได้แนะนำให้ลูกเชื่อในพระเจ้าจนลูกเกิดศรัทธาอยากเข้าเรียนในโรงเรียนคริสต์ค่ะ ลูกก็ได้ไปเข้าโบสถ์คริสต์เพื่อรับน้ำมนต์ แต่ใจของลูกตอนนั้นก็ไม่ได้เชื่อถือในพระเจ้าจริงๆหรอกค่ะจนกระทั่งเมื่อปีสี่หก ลูกก็หันมาสนใจพุทธศาสนาแทน เมื่อตอนลูกเรียนอยู่ราวๆชั้นม ห้าเพื่อนบ้านลูกซึ่งเป็นหญิงชรา ได้ตายอยู่ในบ้าน แต่ไม่มีใครทราบเพราะเธออยู่คนเดียว จนเมื่อครบเจ็ดวันก็ส่งกลิ่นเหม็นออกมา หน่วยดับเพลิงจึงงัดบ้านเข้าไปตรวจสอบจึงพบศพที่เน่าเหม็นของเธอ หลังจากพบศพของหญิงชรานี้ไปแล้ว สองสาม วัน ขณะที่ลูกกำลังออกจากบ้านกับคุณแม่ ลูกก็ได้มองเห็นหญิงชราที่ตายไปแล้วนี้ยืนอยู่ตรงหน้ามีร่างกายสีเขียว ดวงตาจ้องเขม็งมองตรงมาที่ลูกราวกับโกรธเกรี้ยวลูกอยู่ ขณะนั้นลูกรู้สึกตกใจมองและยืนตะลึงอยู่ จนเมื่อแม่มาสะกิดจึงรู้สึกตัวและภาพนั้นก็หายไป แต่แม่กลับไม่เห็นอะไรเลยค่ะและทุกครั้งที่ลูกพูดถึงเรื่องนี้ลูกจะรู้สึกขนหัวลุก ระ <laughs> ราวกับมีใครมาดึงผมลูกแรงๆทุกครั้งเลย ตอนนี้ลูกยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ค่ะ <laughs> ใครเจอก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ หลังจากจบชั้นมัธยมปลายลูกเข้าทำงานในระยะหนึ่งก็มีเรื่องทะเลาะกับพ่อ พ่อโกรธมาก <laughs> ถึงกับยก
ยกทุ่มเลย
ยกอะไรล่ะ
ยกตัวลูก
ยกโต๊ะขว้างใส่ลูก <laughs> จนหัวแตกเย็บถึง
เก้าเข็ม
เจ็ดเข็มจ้ะ หลังจากนั้นไม่นานลูกก็ทะเลาะกับพ่ออีกจนในที่สุดลูกก็ต้องทำเรื่องขอย้ายจากพ่อแม่และครอบครัวไปอยู่ตามลำพัง เมื่อเดือนธันวาคมปีสี่หกลูกก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมกับกลุ่มชาวฮ่องกง ใจของลูกสงบมีความสว่างภายในน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่เกือบทุกครั้งที่นั่งสมาธิลูกจะได้ยินเสียงคนเดินดังตึงๆเสมอ เมื่อลูกถามคนที่นั่งสมาธิด้วยกันเขาก็ไม่ได้ยินค่ะ ลูกรู้สึกว่าที่ศูนย์กลางกายมีพลังมากๆตลอดเวลา แม้ตอนนี้ก็ยังรู้สึกอยู่ค่ะ คำถาม ทำไมใบหน้าของลูกจึงอัปลักษณ์ตาบอดหนึ่งข้างไม่มีกระดูกโหนกแก้ม แต่ผิวพรรณดีและ ไอ คิว สูง ทำไมพ่อจึงตีลูกด้วยโต๊ะบ้างเก้าอี้บ้างหรือเอาธูปร้อนๆจี้เอาช้อนอังไฟร้อนๆมาทาบที่ปากบ้างเป็นต้นคะ ทำไมลูกกับพ่อแม่จึงไม่ลงรอยกันอันนี้น่าศึกษานะ ลูกจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดตลอดชีวิตหรือเปล่าคะทำอย่างไรยังจะดีขึ้นบ้าง ทำไมตอนแรกลูกจึงไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาต้องไปนับถือคริสต์ก่อนแล้วจึงมาสนใจพุทธศาสนา เพราะตอนที่ลูกยังอยู่ในท้องแม่แม่มองเห็นกลุ่มควันสีขาวลอยไปลอยมาตรงหน้า สิ่งนั้นคืออะไรคะ เกี่ยวข้องอย่างไรกับตัวลูกบ้างคะ ทำไมลูกจึงมองเห็นเพื่อนบ้านหญิงชราซึ่งตายไปแล้วคะ ทำไมตอนลูกทำสมาธิน้ำตาลูกจึงไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวคะ ตอนนั่งสมาธิที่บ้านก็เห็นภาพผู้หญิงผมยาวใส่ชุดดำ พยายามบีบคอลูกให้ตายแล้วเสียงดังเหมือนคนเดินที่ลูกได้ยินคืออะไรคะ ลูกควรทำอย่างไรให้ชีวิตลูกดีขึ้น จำได้ไหมคำถาม
ได้
อ่ะมาฟังฝันในฝันกัน ในอดีตยุคจีนโบราณ ลูกได้เกิดในครอบครัวเกษตรกรรม เป็นผู้มีบุญเก่า ทำให้มีใบหน้าที่สวยงาม ตอนเด็กๆชอบตามบิดาไป ตกปลา ในห้วยหนองคลองบึง เวลาตกปลาได้แล้วก็มักจะดึงเบ็ดออกจากปากปลา เมื่อปลาดิ้นก็ดึงแรงๆจึงทำให้ปลาปากแหว่งฉีกขาด ตาบอดและไม่มีโหนกแก้ม ต่อมาตอนเป็นสาวกิตติศัพท์ว่าเป็นคนสวยก็แพร่กระจาย ทำให้มีลูกชายเศรษฐีมาชอบในที่สุดพ่อก็เลยยกให้เป็นภรรยาลูกชายเศรษฐี อยู่ด้วยกันมาหลายปีก็ไม่มีลูกสืบสกุล ลูกชายเศรษฐีจึงจำต้องหาผู้หญิงอื่นมาเป็นเบอร์สอง ทำให้ตัวเองโกรธแค้นมากเลยทำร้ายเบอร์สอง ด้วยการ เอาไม้ฟาด ใบหน้า เป็นหลักเพื่อทำให้เธอเสียโฉม จนทำให้ดวงตาเธอบอดหนึ่งข้างหน้าตาเละไปเลย ด้วยการทั้งสองยังทำให้ลูกมีใบหน้าที่ไม่สวยงามตาบอดหนึ่งข้างปากแหว่งเพดานโหว่และไม่มีโหนกแก้มจ้า ต่อมา สามีทราบก็โกรธ เลยไล่ลูกออกจากบ้าน ด้วยความอับอายและทุกข์ใจลูกจึงหนีไปบวชเป็นนักบวชหญิง แล้วก็ตั้งใจสวดมนต์เจริญภาวนาจึงทำให้มีผิวพรรณดีมีสติปัญญา
อ๋อ
ตามทันไหม
ทานครับ
ที่ลูกถูกพ่อแม่ตีด้วยโต๊ะเก้าอี้และเอาธูปจี้เอาช้อนอังไฟทาบปากเพราะ ชาติเป็นภรรยาลูกชายเศรษฐี ลูกเป็นคนที่หน้าตาดี แต่โมโหร้าย พ่อกับแม่ในชาตินี้ก็คือคนรับใช้ที่อยู่ในบ้าน โดยคอยดูแลรับใช้ลูก แต่ตัวลูกเอาแต่ใจตัวเองชอบทุบซ้อมเวลาโกรธก็จะทำร้ายทุบตี เลยผูกเวรกันมา เมื่อชาตินี้มาเจอกัน คนรับใช้ทั้งสองมาเป็นพ่อแม่ กับตัวลูกก็เลย ไม่ลงรอยกัน บุญที่เคยบวชเป็นนักบวชหญิงจีนในครั้งนั้นจึงทำให้มาเกิดในยุคที่ การแพทย์เจริญสามารถทำศัลยกรรมตกแต่งได้ ตอนนี้ใกล้จะหมดกรรมแล้วการผ่าตัดก็จะน้อยลง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกเอง ว่าจะตัดสินใจอย่างไรควรสั่งสมบุญทุกบุญให้มากจะดีกว่านะจ๊ะ ตอนที่ลูกบวชอยู่ ตอนช่วงแรก จะเป็นคนขี้หงุดหงิดเวลาผู้บวชอยู่ก่อนตักเตือน ก็มักจะโกรธ จึงมีความคิดบ่อยๆว่า อยากจะไปนับถืออย่างอื่นและไปอยู่ที่อื่น แต่ต่อมาก็ปรับตัวได้จึงได้บวชอยู่ที่เดิม กรรมนี้จึงทำให้มีวิบากตั้งไปนับถือศาสนาอื่นก่อน และจึงหวนกลับมานับถือพระพุทธศาสนาจ้า ที่แม่เห็นกลุ่มควันสีขาวตอนลูกอยู่ในท้องแม่เพราะแม่ตาลาย ไม่สบายจ้าไม่มีผีสางอะไรมาหรอกจ้า ที่ลูกมองเห็นเพื่อนบ้านหญิงชราที่ตายไปแล้วเพราะหญิงชราตายแล้วก็ไปเป็นสัมภเวสี หรือภูมิเทวาขั้นต่ำอยู่แถวบ้าน ได้ จ้องมาที่ตัวลูกเพราะไม่ถูกชะตามาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกเห็นได้เพราะบุญเคยบวชและสวดมนต์ภาวนามาประจวบเหมาะพอดีจ้า ที่ลูกนั่งแล้วน้ำตาไหลเพราะปีติใจเป็นสุขใจเนื่องจาก นั่งแล้วใจรวมเป็นสมาธิ ส่วนภาพและเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นก็อย่าไปสนใจเลย และมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกจ้า ลูกต้องสั่งสมบุญทุกๆบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วก็ให้ตัดใจเหมือนตายจาก ความรักฉันสามีภรรยา ให้หันมารัก และหวังดีแบบเพื่อนมนุษย์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ตอนนี้อย่าไปรักใครนะลูกนะ รักตัวเองโดยการทำแต่ความดีแต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัว ให้ทำความดีให้มากๆโดยเฉพาะนั่งสมาธิภาวนาให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้จ้า
สาธุ
เอาเรามาดูภาพที่หน่อยกันแล้วกัน
ครับ
ชาตินั้นเกิดในสังคมเกษตรกรรมจีนโบราณมีหน้าตาดีแต่มีนิสัยโมโหร้ายมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กชอบตามพ่อไปตกปลาเป็นประจำ ตนเองก็ช่วยพ่อตกปลาด้วยและคอยดึงเบ็ดออกจากปากปลาทำให้ปลาปากฉีก ปากแหว่ง พอโตขึ้นเป็นสาวกิตติศัพท์ความงามก็เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน จนมีเลขลูกชายเศรษฐีมาชอบพอ พ่อก็เลยยกให้เป็นภรรยาของลูกเศรษฐี เมื่อภรรยาของลูกเศรษฐีแล้วก็ยังมีนิสัยโมโหร้ายคนรับใช้คนไหนทำไม่ถูกใจก็ตบตี พอแต่งงานไปไม่นานยังไม่มีลูกสักที พ่อเศรษฐีจึงไปขอผู้หญิงอื่นมาเป็นภรรยาคนที่สองของลูกชาย ทำให้ตนเองไม่พอใจที่สามีภรรยาคนที่สองเป็นอย่างมาก เลยทำหน้าอย่างนี้ เลยสั่งคนรับใช้ให้จับภรรยาคนที่สองผูกไว้กับเสา แล้วตนเองก็เอาไม้ตีที่หน้า จนเบอร์สองตาบอดไปหนึ่งข้าง หน้าเละไปเลย โหนกแก้มเละหมด เศรษฐีลูกชายโกรธมากจึงไล่ออกจากบ้าน ตนเองจึงต้องไปอาศัยอยู่ที่วัดภิกษุณีจีนเพื่อสวดมนต์ภาวนา แต่เวลาภิกษุณีอบรมสั่งสอนก็หงุดหงิดและนึกว่าจะหนีไปนับถือศาสนาอื่นก็ได้ นึกอย่างนี้บ่อยๆด้วยเหตุที่เคยทำร้ายคนตาบอดไปข้างหนึ่งชาตินี้ตนเองจึงต้องตาบอดหนึ่งข้างและไม่มีกระโหนกกระดูกโหนกแก้มทั้งสองข้าง เพราะว่าไปทุบตีเขา แต่มีผิวพรรณดี ไอ คิว สูงเพราะเคยสวดมนต์ภาวนามาก่อนจ้า นี่คือเคสสตี้ย่อสำหรับคืนนี้